แหมเพื่อนๆที่คลิกเข้ามานี่คือรอดูคลิปหลุดผมเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะเออดูนี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะฮะเว็บนี้ผิดแล้วนะครับเว็บนี้นะฮะอ่ะคลิปนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆน่าต้องเคยเห็นกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปกดดูกันดีกว่านะครับ
Here is another deadlift attempt. This guy will faint from the stress. He was training to become the next Captain America.
อ่ะโอเคก็ผมว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนเห็นกันเยอะมากนะครับแล้วก็รู้ว่าอันเนี้ยเป็นผมนะครับเอ่อเป็นคลิปที่ผมไป deadlift อยู่ที่จีนนะครับเมืองเฉาชิ่งตอนนั้นไปทำงานอ่ะเดี๋ยวอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมไปทำงานที่ที่จีนได้ไปทำงานเป็นเป็นเชฟไปยืนช่วยในร้านอยู่ทำงานอยู่ประมาณแปดชั่วโมงก็คือเป็นยืนทำงานเลยยืนหั่นผักสับหมูหั่นผัดทอดอะไรพวกนั้นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเตรียมแข่งงานอีเวนต์ Push Pull ที่ Muscle Factory แล้วก็ต้องมีทำการตัดน้ำหนัก cut weight ตอนนั้นก็คือเป็นตอนที่กำลัง diet อยู่ผมก็ diet โดยการนั่นแหละที่ที่เรารู้กันนะคือลดแป้งทำ cardio นะครับเพื่อตัดน้ำหนักไปแต่ว่าเราก็ยังต้องซ้อมอยู่แล้วตารางซ้อมวันนั้นน่ะมันคือตารางที่ผมต้องฝึกเอ่อ วัน อาร์ เอ็ม จาก low block นะครับ low block ก็คือเราเอาแผ่นบล็อกไปวาง deadlift นะครับอันนั้นคือตารางที่ต้องซ้อมวันนั้นแต่เพื่อนๆก็ลองคิดดูสภาพนะครับผม cardio ผม diet ผมยืนทำงานแปดชั่วโมงวันนั้นแล้วก็ต้องไปซ้อม deadlift คือเหนื่อยมากแล้วตารางหนักมากเราก็ฝืนไปยกเสร็จปุ๊บโอ้โหยืนขึ้นมาอ่ะก็ได้นะครับ แล้วก็ เหมือนภาพตัดเลยอะภาพมันตัดไปเลยเป็นเป็นจอซ่าๆเลยนะครับจอทีวีซ่าๆแล้วก็แบบล้มลงไปคือโชคดีอย่างว่าหัวไม่ได้ฟาดพื้นมันเกิดจากอาการอะไรใช่ไหมอาการก็คือผม deadlift ขึ้นมาแล้วก็เรากั้นหายใจนะครับเราก็มันก็คือ deadlift เนี่ยมันจะมี pressure นะครับมีความดันเกิดขึ้นแล้วเรากั้นหายใจจริงๆเวลา deadlift ขึ้นมาปุ๊บเราควรจะแบบ ปล่อยผ่อนออกด้วยนะผ่อนออกแล้วก็แต่ว่าท้องยังเกร็งอยู่แต่ว่าตอนนั้นคือผมเหนื่อยมากแล้วมันคิดอะไรไม่ออกอะครับมันก็เลยเกร็งแล้วก็แบบเออเออไปเลยอะเหมือนเออสมองอ้องไปเลยแล้วก็ล้มลงไปเป็นลมอยู่ไปประมาณนาทีสองนาทีจำได้ว่าลืมตาขึ้นมาคือมีคนมาเขย่าตัวอยู่พยายามเหมือนจะแบบทำ ซี พี อาร์ อยู่เพื่อนๆก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรก็อย่างที่ผมเล่านะครับเหตุการณ์มันประมาณนั้นประมาณนั้นอันตรายไหมอันตรายแน่นอนครับไม่ไม่ได้บอกว่ามันไม่อันตรายแต่ว่าคือเราก็ต้องซ้อมอ่ะมันก็นักกีฬามันก็มีความเสี่ยงเพียงแต่ว่าผมอาจจะเตรียมตัวมาวันนั้นไม่ดีมากเท่าไหร่ก็เลยเกิดอาการนี้แต่จริงๆอาการเนี้ยผมก็ไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะครับผมก็เป็นอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งเคยเป็นอยู่แล้วก็คืออาการที่เกิดเนี่ยมัน แนวแนวเดียวกันหมดเลย คือเนื่องจากว่าเรายืนทำงานแล้วก็บวกกับตอนนั้นกำลัง diet นะครับ ก็จริงๆหลักๆที่จะพูดให้เพื่อนๆฟังก็คือ การป้องกันอาการที่เราจะ deadlift แล้วล้มไป หรือว่าเป็นลมเนี่ยก็คือพยายามเตรียมตัวมาให้ดีนะ พยายามเตรียมตัวมาให้ดี ดูฟอร์มให้ปลอดภัย ดูอะไรให้ปลอดภัย ดูตารางวันนั้นให้ดี คือถ้าเกิดเรารู้ว่าตารางวันนั้นเนี่ยมันหนักจริงๆอ่ะเป็นผมผมก็อาจจะเออควรจะเราควรจะกินเพิ่มไหมวันนั้นผมก็ไม่ได้กินเพิ่มนะ ผมก็กินเป็นแบบ diet เท่าเดิม ตารางหนักเราก็กินเพิ่มซะหน่อยหรือว่าลด cardio ออกไปเลยก็ได้ ถ้ามันหนักจริง ๆ ที่ตลกอย่างหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ว่ามันไวรัลไปทั่วโลกเลย มันอยู่ในแทบจะทุกคลิปเลยนะครับ อยู่ใน gym fuckery อยู่ในแบบ gym เนี่ย gym idiot อะไรเนี่ยกูไม่ได้โง่เว้ยเออ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าอ้าวพี่แล้วไม่มีโดนลิขสิทธิ์อะไรเหรอพี่ไม่แบบโมโหเขาเหรอว่าเขาเอาคลิปพี่ไป trick มันอยู่ตรงนี้ฮะ trick แล้วก็เป็นเรื่องที่ตกใจกันแน่นอนนะครับ คือผมได้ตังค์จากคลิปนี้ หมายความว่าไง คือตอนนี้ผมก็ปล่อยคลิปออกไป launch คลิปออกไปปกตินะครับโพสต์ใน Facebook โพสต์ใน Instagram มันไวรัลมาก แล้วมีบริษัทหนึ่งติดต่อผมมาเป็นบริษัท media เลย เขาก็ติดต่อมาขออนุญาตซื้อลิขสิทธิ์คลิป ซื้อลิขสิทธิ์ไปก็คือผมก็เซ็นอนุญาตอะไรไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ผมได้ตังค์ห้าร้อยเหรียญนะเพื่อนๆห้าร้อยเหรียญได้ตังค์แล้วเขาโอนมาแล้วก็ขออนุญาตซื้อคลิปไปทำลงเนี่ยเป็นคลิปพวกนี้นะครับเป็นคลิปแบบรวม gym fail อะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็คือวิธีการทำเงินของเขาการทำตลาดของเขาก็คือทำคลิปให้มันดังทำคลิปของเขาให้คนวิวเยอะๆเขาจ่ายผมมาห้าร้อยเหรียญเขาอาจจะได้จาก YouTube กลับไปเป็นพันเหรียญเลยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น marketing การหาเงินเฉยๆนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คลิปหลุดก็ <laughs> อันนี้แหละครับ แค่อยากจะบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เราควรจะรับมือกับการ deadlift หนักๆยังไง อันตรายไหมอันตรายแน่นอน แล้วก็เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ แต่ก็ไอ้ส่วน part ที่ผมได้ตังค์ห้าร้อยเหรียญมันมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะเพียงแต่ว่าโชคดีว่าคลิปมันไวรัลพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่นี่ดูidiot อันอื่นกันเนี่ยโอ้โห นี่อะไรเนี่ย Smith Machine เครื่องนี้ไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย <laughs> ผมว่าคนนี้ก็ได้ตังค์เหมือนกันอะเออเอาจริงๆกระดูกมึงไม่แข็งแรงแบบเดียวกันเลย การที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยจริงๆก็มีอยู่หลายวิธีอยู่ จริงๆการเล่น weight training หรือว่าการฝึก weight training เนี่ยมันก็เป็นการเสริมสร้างกระดูก